ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพบมาพอกับทิตพงศ์อีกตามเคยนะครับผมอ่า ครับผมมื้อนี้ ทิตพงศ์ จะพาพี่น้องมา ทำความสะอาดรังผึ้งนะครับอ่าพ่นปลวกนะครับว่ามันเป็นแนวใด ไปชมกันครับผม นี่ครับ รังผึ้งของทิตพงศ์นะครับพ่น พ่นปลวกนะครับ ขี้ปลวก ปลวกน้อยนะครับ ว่าข้างในมันเป็นแนวไหนนะครับ เดี๋ยวขอ เอาอุปกรณ์ มีดนะครับ เคลียร์ พื้นที่ครับ ข้างในบ่รู้ว่าเป็นจังไดครับตอนนี้ โอ้ข้างใน เบิ่งพี่น้อง คือสีเย็นดีอยู่ นะครับ นะ ได้เวลาทำความสะอาดครับผม ครับ ข้างใน เป่า ทำความสะอาดครับพี่น้อง นะครับ ทางเก่า ครับนี่ครับกับเปลี่ยนวิธีใหม่ครับ เอ่อ รูปิดมันหูใหญ่ครับก็เลย ทิต ภูหงษ์ก็เลยเอาแผ่น สมาร์ทบอร์ดนี่ครับ มาปิดแทนนะครับ นี่ครับ ข้างในมันกับ ท่าน้อยนึงครับ เออ แล้วก็ทิต ภูหงษ์ก็จะเจาะรูครับ ครับเอา ดิน ทิต ภูหงษ์ก็จะเอา ดินอบ ไว้นะครับบ่ให้มัน มีหูนะครับ หูมันใหญ่ครับพี่น้อง ก็เลยได้ทิต ภูหงษ์ก็เลยได้เอาขี้ดิน ขี้ตมนะครับอุด ครับมันนี่ก็ทิต ภูหงษ์ก็จะเจาะหูแล้วครับ เจาะรูทางเขาครับพี่น้อง นี่ครับ บ่เอาหูใหญ่ครับพี่น้องเดี๋ยว ตัวตอนที่เขาได้ครับ นี่ มารอกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ดูดูทางเขานะครับพี่น้อง เล็กๆนะครับ ล้มครับทำนี่ ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมพี่น้องอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ก็รังผึ้ง โพนปลวกเก่านะครับ ที่ มันบ่อยู่หรอครับหรือว่าอยู่กับเฮากับ ทะลวงให้มันเป็น โพรงข้างในนะครับผมก็วันนี้ก็หาอันมาปิดนะครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ทิต ภูหงษ์ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทิต ภูหงษ์เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผม ไปแล้วครับ